เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องถู RAM หรือมีความเชื่อว่าถูยางลบกับ RAM เนี่ยจะช่วยทำให้ RAM มันสามารถกลับมาทำงานได้ปกติ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่อง โม้คะ
จริงครับ การใช้ แรงลบกับ RAM ถูกันเนี่ยมันช่วยให้สามารถกลับมาใช้งานได้ ต้องอธิบายหลักการนิดนึงครับ ปกติเนี่ยขั้วสัมผัสมันจะเป็นทองเหลืองหรือทองแดงนะครับ เวลาใช้นานๆไปมันมีคราบตะกรันมีคราบเขียวต่างๆนะครับ การทำความสะอาดเราไม่สามารถเอาผ้าทั่วๆไปมาถูได้นะครับเพราะถูแล้วมันอาจจะเป็นรอยได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยางลบยางลบดินสอนะครับ ไม่ใช่ยางลบปากกา แนะนำว่าเป็นยางลบดินสอที่ไม่เคยใช้งานมาเลย หรือใช้งานสำหรับการถู RAM การถูก็คือถูปกติได้เลยนะครับ มันจะช่วยลบคราบออกไซด์ให้จากใช้งานไม่ได้ ถูแล้วติดปั๊บทันทีนะครับ และเทคนิคนี้ยังสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัวสล็อตของการ์ดจอ หรือสล็อตอื่นๆที่เป็นวัสดุลักษณะเดียวกันก็สามารถใช้ยางลบถูได้เช่นเดียวกัน